คุณตั้งอยู่ฝั่งโน้นแต่มันดักจับอยู่ฝั่งนี้ แล้วกล้องแคมเมล่า ก็ไม่มีติด body camera ก็ไม่มีติดหนึ่งนาย กล้อง ซี ซี ที วี ก็ไม่มี บ้านไหนเขาสอนคุณ หกหกหนึ่งหนึ่ง body camera อยู่ไหน กล้อง body camera อยู่ไหน
ได้
ฮะ
กล้องเหรอครับ
ใช่ กล้องอยู่ไหนหกหกหนึ่งหนึ่ง
ครับ
สภ.บางบัวทองกล้องอยู่ไหนท่านดำรงท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสเขาว่าไงในการปฏิบัติหน้าที่ ตอบดิ แต่ว่าคำสั่งของนายท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสนี่ไม่มีความหมายใช่ไหม ฮะ ไม่มีความหมายใช่ไหม
มีครับ
แม่ท่านผมถามท่าน
มีครับ
ไหน
แล้วผมเพิ่งมาใหม่ครับ
ฮะ
เพิ่งมาใหม่ครับ
มาใหม่สมควรลูกพี่ผู้กองสมควรพูดไหมเอากล้องมาด้วยอ่ะ มาปฏิบัติหน้าที่อ่ะ เอากล้องกล้องท่านอยู่ไหน ฮะผู้กอง กล้องท่านอ่ะ ฮะ เอาลูกน้องมาปฏิบัติหน้าที่กล้องท่านอยู่ไหน กล้อง body camera อยู่ไหนคำสั่งของท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสนี่มีความหมายจากพี่ใช่ไหม ครับพี่ด้วยความเคารพ มีความหมายไหม ผมถามไม่ตอบเงียบเหมือนเก่าเป่าสาก
ตำรวจที่ไม่ดีอาจจะใช้ช่องโหว่ในการที่จะทำกล้องเสียหรือว่า หลบกล้องต่อไปนี้เนี่ยผมได้สั่งการไปแล้วว่า กรณีที่ตั้งด่านเนี่ย ท่านจะต้องติดกล้อง อย่าให้กล้องเสียถ้ากล้องเสียท่านท่านมีเจตนาไม่ดีละ ถ้าท่านไม่พร้อมเรื่องกล้องท่านอย่าไปตั้ง
ป้ายกลวยตั้งบนนู้นนะครับกล้อง ซี ซี ที วี ไม่มี ไม่มีนะฮะ ท่านดำรงศักดิ์กิติประภัส ดูลูกน้องท่านทำป้ายกลวยอยู่ตรงนู้น แล้วมันจับไปบริเวณนี้ มันตรงกันไหม มีคนไหนยืนบริเวณนี้บ้างไหมมีไหม มีไหม มีใครไปยืนอยู่บริเวณไหม ไม่มีสักคน แล้วจะมาตั้งไว้ทำไม จะวางไว้ทำไม เนี่ย คุณจะวางไว้ทำไม ระเบียบมีไว้ทำไม กล้อง body camera อยู่ไหน ฮะ ฮะ body camera อยู่ไหนท่านดำรงศักดิ์กิติประภัส คำสั่งของท่านขี้โมกอะ ลูกน้องนะฮะไม่มี ไม่มีกล้อง body camera แต่มาปฏิบัติหน้าที่ แล้วเอากลวยเอาของไปวางบริเวณโน้นแต่ไม่เรียกจากประชาชนบริเวณนี้ ด้วยความเคารพผู้กำกับลูกน้องท่านกล้อง body camera ยังไม่มีเลย รหัสหมวกก็ไม่มีเลย เป็นน้องใหม่ผู้กำกับ ก็สมสมควรที่ดูแลใส่ใจลูกน้องหรือผู้กองสมควรที่จะบอกลูกน้องต้องติดกล้อง body camera อย่าว่าแต่ลูกน้องเลยลูกพี่ก็ไม่มี ลูกพี่ก็ไม่มี คำสั่งท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสสั่งขี้โมก พูดจริงในความเคารพ
ตำรวจที่ไม่ดีอาจจะใช้ช่องโหว่ในการที่จะทำกล้องเสียหรือว่า หลบกล้องต่อไปนี้เนี่ย ผมได้สั่งการไปแล้วว่า กรณีที่ตั้งด่านเนี่ย ท่านจะต้องติดกล้อง อย่าให้กล้องเสียถ้ากล้องเสียแสดงท่านมีเจตนาไม่ดีละ ถ้าท่านไม่พร้อมเรื่องกล้องท่านอย่าไปตั้ง